สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่อง ทองกวาวน้องมงคล family นะคะ เรามาดูบรรยากาศยามเย็นที่วังทะลุกันนะคะ นี่เป็นการเหมาอาหารรอบที่3ของ วังทะลุนะคะ ของแม่ FC ทั้งหมดวันนี้32เชือกนะคะ ช้างมาร่วมกิจกรรมวันนี้ทั้งหมด32เชือกนะคะ บรรยากาศการตีวงล้อมกินอาหารของ น้องๆช้างทุกเชือกนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้คือเด็กชายพร้อมทรัพย์สารงาม เด็กชายมงคล หมดเกลี้ยงนะคะแม่กวาวยังเหลืออยู่ ดูมงคล ไปแย่งแม่กวาวอีกนะคะดูสิ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะเรื่องอาหารว่ามีการมักกันเด้อค่ะเด้อ เบิ่ง ของมงคลหมดแล้วนะคะมงคลยังไปแย่งแม่กวาวกินอีกนะคะ แม่กวาวแบ่งลูกด้วยลูก โอ้ยมงคล มงคล เนาะ อะไรจะกินจุขนาดนี้ลูกฮะดูเก็บกิน ดูดินติด ดินเต็บ เป็นไรเจ็บตาเหรอลูก เจ็บตาเหรอ หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว เออ เออจอมกินจุของเรา เฮ้ย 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 ถ้าเอากล้วยเอาแตงโมมาเป็นรถหกรถปิกอัพหนึ่งเนี่ยหนูจะกินหมดไหมเนี่ยฮะ อะไรจะกินจุขนาดนี้ลูกดูสิ ยังเหลืออีกไหมอาหารยังเหลืออีกไหม ยังเหลืออีกฮะ อู้อู้ อู้ อู้ อู้อู้ อู้ อู้ อู้อู้ อู้ กินเสร็จแล้วก็เข้าประจำที่ลูก แม่ควานคนนี้ขยันที่สุดในวังทะลุนะคะ
สวัสดีค่ะ
ช่องอะไรคะ
ฝากช่องด้วยนะคะช่องน้องเพชรพี่พลอยนะคะ
ปากก็สวยนะคะ
ค่ะ
ฝากแม่แม่ FC ติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ นี่คือบรรยากาศของช้างนะคะ กินอาหารเสร็จแล้วก็พากันมาเข้าประจำทาง ประจำการอยู่ตาม ร่มไม้นะคะ เพราะช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการชุดลูกบาศก์ของแม่ทองกวาวนะคะ การชุด
ไม่เป็นโน้เสียงพ่อควานบอกไม่เป็น
มาอยู่กิจกรรมที่
เชือกไหนชุดบัส
ปานจอยได้จ้ะ
ให้ 1,000 คะแนน
เออ เออ เออ
โอ้ก็สิไหวว่ะ
เขา ตาเฮิม ดูว่ากำลังไทยเกิด ดูว่ากำลังไทย
มีคะแนนขนาดนั้นดอกค่ะ นะขอนะ
เออเราจัวกันเราจัว
นะ น้องอายน้องอายมาแก้มือไหมน้องอาย
เออ มีน้องออมสินแม่ฟ้าใสแม่ทองกวาวนะคะ กิจกรรมคือชุดลูกบัส ใส่ห่วงนะคะ ฝากมาให้กำลังใจแม่ทองกวาวด้วยนะคะ น้องมงคลมีเพื่อนแล้ว คือน้องพร้อมทรัพย์ก็เลยไม่งอแงนะคะ แม่ทองกวาวอยู่นู่นนะคะแม่ทองกวาวอยู่นู่นนะคะ อ้วนตุตุตะตะอยู่แม่กวาวนี่
สองรอบด้วยกันพวกเขาเป็นตา สวัสดีค่ะจอยกดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณพี่เมย์จ๋านะ
เรา มาเอากำลังใจมาให้แม่ทองกวาวกันนะคะ
ช้างตกงานที่วังทะลุนะ
ว่าแม่ทองกวาวจะทำได้ไหมนะคะ จะชุดลูกบาสลงห่วงไหมคะ
แม่ FC ได้ดูได้ชมไปพร้อมๆกันนะช้างสี่เชือกนะจะทำได้หรือไม่ได้นะเรามา อ๋อคิดถึงจริงแวะมาค่ะอ๋อ พันจอยก็คิดถึงเช่นกันนะ อ่ะฮะพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ
ต้องกวาวบอกพร้อมนะพร้อมแล้วเราเตรียมตัว
เอาเลยแม่ทองกวาว เออ สรุปคือลงนะคะลงนะคะแม่ทองกวาวของเราทำได้นะคะวันนี้ แสดงว่าพ่อควานเฮิมฝึกมาดีนะคะ เออ เออ แม่ทองกวาวของเราก็ทำได้นะคะ ชุดลูกบาสลงห่วงนะคะ ลงได้อย่างสวยงามเลยนะคะ แม่ทองกวาวของเรา เอ้ยมงคลมีการมาปลอบมาดีใจกับแม่ด้วยนะโอ้ยแม่ทำได้ครับ แม่ทำได้ครับอุ้มไปดูแม่ฟ้าใสกันครับ แม่ฟ้าใสทำได้ไหมคะเราดู เอ้ยมีแต่เชือกเก่งๆเลยนะคะแม่ฟ้าใสก็ทำได้นะคะ วันนี้น้องสร้อยเพชรมาทำเป็นวันแรกนะคะกิจกรรมนี้นะคะ สร้อยเพชรนะคะ น้องสร้อยเพชรจะทำได้หรือเปล่าคะ
บาสให้แม่ FC ได้ฟังได้ดูได้ชมกันนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะเอ้า
เรามารอลุ้นกันนะคะว่าจะชุดลงหรือไม่ลงนะคะ เล่นโกงนะคะน้องสร้อยเพชรเล่นโกงนะคะผิดกติกานะคะ ขวัญจอยให้แก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูไปด้วยลุ้นไปด้วยกันนะคะ
ให้โอกาสสร้อยเพชรอีกรอบนึงนะน้องสร้อยเพชรนะ น้องบอกว่า ที่แรกไม่ได้ตั้งใจนะ
<laughs>
มาเอาลูกที่สองนะพร้อมไหมพร้อม
หนึ่งสอง
เร็วเร็วชุด
เออลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พ่อควานมีการช่วยช้างด้วยนะคะ
เชือกที่สามก็ผ่าน
<laughs> โอ้ยเชือกแต่ละช้างแต่ละเชือกนะคะ ตลก
พี่สมพรบอกว่าน้องช้างนะเก่งทุกเชือกเลยนะพี่สมพร นะเชือกสุดท้ายเรานะ
อันนี้มาถึงเชือกสุดท้ายนะคะ พระเอกของเราน้องออมสินนะคะ ลีลาการชูดบาสของน้องออมสินนี่ บาดตาบาดใจนะคะ คอยดูนะคะ ซุปตา ใน เรามาดูกันนะคะ ระยะ100 เมตรนะคะ น้องออมสินหนึ่งสอง ดูลีลาของน้องออมสินนะคะดูสวยงามมากๆเลยนะคะเอ้ยเอ้ย ลีลาบาดตาบาดใจมากๆเลยนะคะ พระเอกแห่งวังทะลุนะคะ ค่ะก็หมดไปแล้วนะคะ กิจกรรมชุดบาสทั้งสี่เชือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องออมสินน้องสร้อยเพชร แม่ทองกวาวแม่ฟ้าใสนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจด้วยนะคะ พวกเราชาวช้างตกงานที่วังทะลุนะคะ มงคลแล้วหนูหาอะไรกินอีกนะลูก หาอะไรกินอีกอ่ะ นี่ อันนี้คือคู่แฝดดูโอแห่งวังทะลุนะคะ
ขอบคุณครับ
พร้อมทรัพย์กับมงคล
ครับผมชูงวงด้วยชูงวงสูงสูง
กวักเงินดิพร้อมทรัพย์กวักเงินได้ไหม
กวักมือก่อน
กวักมือกวักมืออ้าวอ้าวกวักมือ เล่นแต่กล้องเลยพวกหนูทั้งมงคลทั้งพร้อมทรัพย์เล่นแต่กล้องเลยนะคะ มงคลมานี่สวัสดีแม่แม่ FC ก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเอ็นดูผมด้วยนะครับเอ็นดูผมด้วยกับแม่กวาด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณเร็วขอบคุณเร็ว ขอบคุณครับดีๆขอบคุณครับดีๆเร็ว ค่ะสวัสดีค่ะ